เงาะโลเท่าไหร่ เดี๋ยวพาเราไปชมบรรยากาศท่าทรายนะครับฝนตกอยู่นิดนึงนะโอ้เงาะโลเท่าไหร่ อ่าต้นมะขามโอ้เงาะโลเท่าไหร่เนี่ยสามห้าใช่ไหม เออ เดี๋ยวชมดูก่อนนะเดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ เออ เออ วันนี้ก็ ลอตเตอรี่นะครับ ครับนะเลขเด็ดมีตัวไหนบ้างครับงวดนี้งวดนี้เลขเด็ดนะ ได้ตัวไหนครับตัวไหน
บอกไม่ถูกเหมือนกันเลขเด็ด
บอกไม่ถูกเหรอเลขดังใช่ไหมเลขดังตัวไหนเลขดัง <laughs> นายายเลขดังบอกแล้วเลขดังหมดแล้ว
เลขดังเลขดังเขาก็หาตั้งแต่วันแรกอ่ะ
เหรอ
พอมีอะไร
อ๋อ หกเหรองวดที่แล้วหกศูนย์ใช่ไหม เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อดูก่อน โอ้ เดี๋ยวครับวันนี้วันรวยครับดูเสียงโชควันรวยวันรวย เดี๋ยวอุดหนุนหนึ่งใบเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อน บรรยากาศท่าทรายครับ อืม โอ้ลอตเตอรี่เพียบเลยเนี่ย อันนี้อะไรครับเนี่ยนะโอ้โหเลขดึงเลขห้าม โอ้สองชุดแปดร้อย
อ๋อพี่อย่าไลฟ์นะ
ไม่ได้ไม่ได้อะไรผม
ไม่ไม่พี่อย่าไลฟ์หวยนะครับไม่ได้นะ
เออไม่ได้ไม่ได้ ไก่ทอดนะครับไก่ทอด โอ้นี่ สิบบาทสิบบาทเดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุนครับ ฝนตกเนาะงั้นร้านไก่ย่างนะ อืม ดูนะครับ เดี๋ยวพาเราชมบรรยากาศของกินของใช้ อ่า นี่ร้านดอกไม้ครับร้านดอกไม้ อ่าตัวไก่ย่างไก่ย่าง อันนี้หมูทอดครับร้านหมูทอด หมู นี่ข้าวกล่องครับข้าวกล่อง คนเยอะนะครับคนเยอะวันนี้ ตรงนั้น นี่เลยร้านอะไรหมูมาล่าแล้วมันเนี่ยหมูมาล่า
เอานมจีบเอานมจีบ เอานมจีบ
บรรยากาศฝนตกนะวันนี้ฝนตกนะ เสื้อผ้ามาขายน้อยวันนี้ ร้านตลาดท่าทราย เดี๋ยวไปดูร้านผลไม้ก่อนมีอะไรบ้าง โอ้สวยเนาะ ลูกเท่าไหร่เนี่ยลูกเท่าไหร่เนี่ย สี่ลูกร้อยอ่า อันนี้แหนมไหม โอ้มันปลอดสารนะอันนั้นหมูยอแท่งละยี่สิบ ก็หมูยอประมาณ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะเดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุนก่อนนะครับ <coughs> อันนี้ยี่สิบแล้วอ๋อเดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุนหน่อยสักสองสามแท่งรอแป๊บนึง หมูยออุบลใช่ไหมไร้แป้งโอ้ละ <laughs> แล้ว ผลไม้ส้มโลละหกสิบ
สวัสดีค่ะมังคุดสี่สิบบาทจ้าเงาะสามห้า
เงาะ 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 เงาะสามารถเหรอ
เออ
โอ้ มังคุด
ชมพู่ห้าสิบ
อ๋อ ส้มส้มหกสิบเหรอ
ส้มหกสิบก็ห้าสิบลูกหวานด้วยส้มรับรองความหวาน
เหรอ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดูส้มดูส้มช่วยยายหน่อยช่วยยายหน่อย
เอาละ นี่นี่หกสิบนี่ห้าสิบรับรองความหวานลูก
เหรอเออเออเอาส้มมาส้มยาย
อ่ะเลือกเลยลูก
อืม อืม เลือกส้มก่อนนะครับอืมอันนี้ก็มี สักโลหนึ่งก่อน
พอแล้วกินเถอะสักหน่อยเอาจะได้สบายใจ
ยายอ่ะ
อาจะกินอะไร
ยายเอาครึ่งโลนะครึ่งโลได้ไหมเอาครึ่งโลนะ
อาจะกินอะไร เงาะลูกมันเล็กนะ
เอาไม่เยอะหรอก
ขา
เอาเอาครึ่งโลได้ไหมครึ่งโลนะ
ครึ่งโลไม่ได้กินลูกนะคะ
เหรอ เหรอ มันก็ต้องเอาโลหนึ่งมาเลยขายเป็นโลนะครับ จัดไป
แยกเลยเอาแมว เหมือนกับเด็ก
ร้านผลไม้นะช่วยยายไปแล้วนะหกหกสิบ เงาะ เอาเงาะโลหนึ่งครับโลหนึ่งเลยครับผม อุดหนุนพ่อค้าก่อนนะครับ เราชมบรรยากาศโอ้ปลาเพียบเลยเนี่ย ปลาบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับท่าทราย ไม่รู้มอเตอร์ไซค์จอดที่ไหนวันนี้ หาดู เสื้อผ้า เดี๋ยวดูที่จอดรถก่อนนั่น โน่นที่จอดรถ ซื้อทุเรียนไปแล้ว รถจอดเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนก่อน